ราคากลาง 800,000 กว่า แต่คันนี้ 700,000 กับ 9,000 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ตัว ZP ปี 2022 เฉียบยังไง มาดูใกล้ ๆ เลยนะครับ เป็นรถที่ได้โครงสร้างเดิม ด้านหน้าเดิมๆนะฮะไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไฟหน้าขวาและซ้าย ได้เป็นโปรเจคเตอร์พร้อม daytime ให้แล้วนะ อันนี้เดิมโรงงานแท้ ๆ เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับล้อแม็กเดิมโรงงานเช่นกันนะครับ บันไดข้างเดิมโรงงานนะฮะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ ประตู 4 บานหน้าหลังซ้ายขวาเดิมมากๆ ด้านท้ายเห็นไหมได้กล้องมองหลังมาให้ด้วยกับโลโก้ ZP เดิมๆเลยนะ กระบะท้ายนะครับไม่มีตกนะครับ รถคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักนะฮะเม็ดอาร์คช่วงท้ายเดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยทำสีครับ กระบะไม่ฉีก คันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือไฟไหม้แน่นอนนะครับ ตรวจสอบคุณภาพเรียบร้อยโดย One Two Inspect นะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะ เสา A B C สมบูรณ์มาก มาดูภายในนะครับ คันนี้ได้กุญแจรีโมท 2 ดอกนะครับ ภายในได้โทนสีดำนะครับ เบาะหนังนะครับ เบาะไฟฟ้าด้านคนขับนะครับ หลังจากที่เรา on สวิตช์แล้วนะครับ ที่เรือนไมล์นะครับ ไฟเตือนทุกอย่างขึ้นครบเลยนะครับ ผมจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทได้ปกตินะฮะ เครื่องยนต์เดินเรียบมากๆ มาที่พวงมาลัยนะครับ ได้พวงมาลัย multifunction cruise control พวงมาลัยสวยงามมากนะครับ ไม่มีร่องรอยการถลอกเลยนะฮะ มาที่แผงคอนโซล คอนโซลหน้านะครับทำมาได้พรีเมียมมากนะฮะ ไม่มีรอยแกะรอยถลอกใด ๆ เลยนะครับ ช่องเก็บเอกสารด้านหน้านะครับ ใช้งานได้ปกติไม่แตกไม่หักนะฮะ มาดูด้านซ้ายนะครับ ช่องเก็บเอกสารด้านซ้าย ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ ไม่แตกไม่หักนะครับ ในส่วนของเก๊ะใหญ่เห็นไหมครับ คู่มือนะครับอยู่ครบเลยนะครับคันนี้ได้จอ Android แล้วนะฮะเดิมโรงงานสมบูรณ์มากๆแอร์ดิจิตอลนะครับแยกอิสระซ้ายขวานะฮะชอบเย็นขนาดไหนปรับกันเอาได้เลยนะครับ ได้ USB Bluetooth ด้วยนะฮะเกียร์ออโต้เราเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยคอมพิวเตอร์ OBD2 นะฮะเกียร์ smooth สมบูรณ์มาก ๆ เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับเบาะหลังพับได้นะครับทำความสะอาดสะดวกนะครับ สวยงามมากนะฮะเครื่องยนต์คันนี้ 1.9 เดิมๆนะครับ เครื่องไม่เยิ้มนะฮะแห้ง ๆ เลยเทอร์โบสมบูรณ์ catalytic ยังอยู่ท่อเดิมนะฮะเม็ดอาร์คน็อตคันหน้าแผ่นเพจอยู่ครบเลยนะครับ คันนี้ไม่เคย remap นะฮะ จัดโปรเดือดๆ700,000 กับ 9,000 บาทนะครับ รถสวยตรงใจไมล์แท้ต้องที่เสน่ห์รถบ้าน 2 สาขาซ่อมสร้าง เดิมแบบนี้ ราคาแบบนี้คุ้มมากอยากขับทักแชทมาครับ